สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม Quest ครับ อยู่เกม Harry Potter Magic Awakened หลังจากที่ทุกคนเล่นเนื้อเรื่องที่อัปเดตมาล่าสุดเนี่ย จบก็จะมาโผล่กันตรงนี้เนาะซึ่งผมก็เพิ่งจะเล่นจบเลย แต่ผมจะไม่ได้เอาเนื้อเรื่องมาใส่ทั้งหมดเนาะเพราะว่าจะได้ให้ทุกคนไปเสพกันเอาเองครับแต่ว่าเราจะมาทำคลิปไกด์จุดต่างๆ ใช่ไหมเพราะว่าครั้งที่แล้วที่อัปเดตพื้นใต้น้ำมาเนี่ยก็มีจุดที่จะต้องหาสมบัติ มีจุดต้องหาถ่ายรูปใช่ไหมเก็บ achievement เก็บของรางวัลกัน ซึ่งครั้งที่แล้วผมไม่ได้ทำก็มีช่องอื่นๆทำช่องคุณมะเมอะไรอย่างงี้ก็ลองไปติดตามดูชมกันได้นะฮะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมีคนอยากให้ทำเยอะเนาะเพราะฉะนั้นผมก็จะมาลองทำให้ทุกคนดูกันละกันนะว่ามันมีตรงไหนอะไรยังไงบ้าง แล้วก็การต่อสู้แบบใหม่อะไรเงี้ยเห็นว่ามีการต่อสู้ด้วยเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันครับ จุดแรกเลยนะที่ผมเห็นมันจะมีไหนะ ทุกคนลองว่ายน้ำดูก็ได้ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะเก็บไหครบทุกจุดหรือเปล่า เหมือนที่เคยอยู่ในปราสาทอะมันจะมีพวกไหพวกหีบอะไรพวกนี้ใช่ไหมตรงเนี้ยมี1ไหนะฮะซึ่งผมเก็บไปแล้วตอนที่แบบลงมาเหยียบเลยก่อนที่จะพูดเปิดคลิปเมื่อกี้ก็เลยอ่ะบอกก่อนว่าตรงเนี้ยมีไหนะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นพืชใหม่ใช่ไหม น่าจะเป็นพืชใหม่ใต้น้ำแฟนวอร์ดเหรอ มีต้นนี้แบบไอ้นี่ด้วย ต้นนี้แบบกด วินิเกมใช่ไหม โอ้ยไม่โดน ปั๊บนี่เรียบร้อยได้มาหนึ่ง ได้มาแค่หนึ่งแถบ โอเค ไม่รู้ว่าต้นนี้กับต้นกิลลี่วีดอันไหนดีกว่ากันนะ โอเคว่ายมาจากจุดเริ่มต้นเมื่อกี้ใช่ไหมผมเจอแล้วหนึ่งจุดครับจุดถ่ายรูปเดี๋ยวเรามาตามเก็บจุดถ่ายรูปกันก่อนดีกว่า ตรงนี้เลยให้ถ่ายอะไรเนี่ย <laughs> โอเคตรงนี้หนึ่งจุดนะ ว่ายมาทางขวาจากจุดถ่ายรูปเมื่อกี้อีกนิดนึงนะฮะหน้าประตูอันนั้นคือทางออกใช่ปะ มีกองเงินอยู่ตรงนี้ กองเงินเท่าไหร่300ก็ถือว่าดีนะดีกว่าไม่ได้ใช่ไหม <laughs> อันนี้ประตูทางออกโอเคเราจะเอาเป็นจุด mark เนาะตรงนี้เป็นประตูทางออกแล้วก็มีพืชใต้น้ำอีกอันหนึ่งเราเก็บเลย ตำแหน่งพืชใต้น้ำเนี่ย ผมว่าไม่จำเป็นจะต้อง fix ไหมก็ลองมาว่ายๆเจอก็เก็บไม่เจอก็ไม่เป็นไรเนาะ ว่ายกลับมาตรงนี้นี่ครับข้างประตูทางออกเลยเมื่อกี้เนาะประตูทางออกเราไปแล้วมันตันปุ๊บเราก็เลี้ยวขวามาจะเจอฟ้าๆนี่ครับจุดถ่ายรูปจุดที่2นะ ปึ๊บ เป็นแมงกะพรุน มีกล่องข้างบนด้วยนะเราไปเปิดเลยไหมเดี๋ยวผมขอหาถ่ายรูปให้ครบก่อนแล้วกันเนาะ ตรงจุดถ่ายรูปนี่ครับหันกล้องมานิดเดียวมีให้เก็บอีกแล้วน้องไห กิลลี่วีดนี่เรายังไม่เก็บไหม เพราะว่าเผื่อจะมีพืชใหม่ให้เก็บเพิ่มอีก เลาะขวามาเรื่อยๆครับ เจอกับกิลลี่วีดอีก1จุด แล้วก็ไหอีก1จุดนะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวกิลลี่วีดค่อยเก็บครับ ไหอยู่ตรงนี้ก็ เลี้ยวขวามาเรื่อยๆ ถ้าเปรียบเทียบกับจุด ตรงนี้จุดเกิดเรานะฮะ จุดที่ เราทำ story จบ มาโผล่ตรงนี้ แล้วก็ไอ้ฟ้าๆอยู่เมื่อกี้ผมเลียบทางมานี่เรื่อยๆนะ ก็มาเจอไหตรงนี้ครับ ใต้ปลาตรงนี้อีก1จุดครับ ข้างกันเลยกับไหนะ เมื่อกี้ไหอยู่ตรงนั้น นี่ข้างกันทางขวามาอีก โอเค แล้วผมโดนมอนดักตบไง เห็นมีคนบอกว่ามันมีมอนดักตบด้วยใช่ไหม โอ้โห แต่ว่าผมเซตการ์ดมาแล้วนะ เดี๋ยวไว้ออกไปจากโหมดนี้แล้วกัน เดี๋ยวไปแนะนำกันว่าเซตการ์ดแบบไหนกันดี คอนฟิงโก้ ปับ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  หลักๆ เอาจริงๆก็เซตการ์ดที่มันใช้ได้แหละฮะ จริงๆไม่ได้ สำคัญขนาดนั้น เพียงแต่แค่อย่าลืมเซต ถ้าเอา summon มันล้วนๆเนี่ย ก็ยากอยู่ แต่นี้ผมว่าจริงๆมันกดออกได้นี่น่าจะไม่มีอะไรหรือเปล่า เห็นบางคนบอกว่าบางด่านก็ไม่ได้มีอะไรนะ ไม่ต้องเล่นก็ได้ แต่ไหนๆเราโดนดักตบครั้งแรกของวันเราก็เล่นซะหน่อย เรียบร้อยไหม จริงๆผมรำคาญเจ้าตัวพวกนี้มากเลยนะ มันจะชอบดึงไปดึงมาฮะ <laughs> มาดึงฉันทำไม โอเค ตัวสุดท้ายแล้วเนาะ
Oppugno.
มีรางวัลให้ไหม ไม่มีอะไรฮะ <laughs> ไม่มีอะไรนะ ตบผมเสร็จไม่มีอะไรเลย อ่ะ ต่อจากเมื่อกี้ เก็บเงินปุ๊บ เก็บมาตรงนี้ โอเค เราก็มาดู deck ครับ deck เนี่ยผมจัดไว้เป็นเบลาทิก เพราะว่าเวลาเจอพวกบอสตัวเดี่ยวๆอะไรเงี้ย เบลาทิกเรียกเดดอีเตอร์ออกมา มันจะช่วยได้ดีเนาะ แต่ว่าถ้าเจอ summon เยอะๆอะไรเงี้ย เราก็ใช้พวกการ์ดเคลียร์ได้อยู่แล้ว ที่แนะนำเลยเวลาเราจะจัด deck ใช่ไหม ใต้น้ำเนี่ย summon เราไม่ต้องไปดูครับ มันไอ้นี่อยู่แล้ว มันใช้ไม่ได้เลยสักตัวยกเว้นเคลปี้ใช่ไหม เนี่ยยกเว้นเคลปี้ ซึ่งเคลปี้เวลน้อยๆหรืออะไรเงี้ย จริงๆผมว่ามันก็เก่งแหละ มันเล่นได้ เพราะว่าในใต้น้ำมันออกแบบมาให้เล่นใต้น้ำเนาะ เพราะฉะนั้นก็เล่นได้ครับ แต่ว่าที่เหลือก็ใส่เวทไป 7 ใบอะไรเงี้ย ซึ่งเวทก็เน้นเป็นเวท เคลียร์แหละ เวท damage เนาะ เวทที่มันสามารถเคลียร์หมู่ก็ได้ เคลียร์เดี่ยวก็ได้อะไรเงี้ย เอาพักโน่ เอ็กเปล เซกตัมชิงไปชิงมาเวนตัส เพื่อผลักมอนออกไปไม่ให้เราตายง่ายเกินไป ไม่ให้มันมารุมกัดเรานะ คอนฟิงโก้ เวลาเราเวนตัสออกไปแล้วมันกองกองกัน คอนฟิงโก้ก็จะคุ้มครับ หรือถ้าสมมติว่าเจอบอส ซึ่งผมไม่รู้มันจะเจอหรือเปล่านะ ก็เอาคูซิโอไปด้วยเลย เจอบอสคูซิโอจีตัวเดียวหนักๆไปเลยนะ พร้อมกับการก๊อปอะไรอย่างนี้ ก็จัดไปเป็นเหมือน deck กลางๆเล่นแบบง่ายๆครับ โอเคครับ เมื่อกี้จากตรงปลาที่เราเจอเงินเจออะไรเงี้ย แล้วก็เจอไอ้เจ้าตัวมอนมันไล่ตบเราใช่ไหม ตรงมาอีกนิดนึงครับ ตรงนี้ครับ มุมไม่รู้ทำไมมาอยู่ตรงนี้เหมือนกัน แต่ว่า หน้าปราสาทเลย ปั๊บ จุดที่3 นี่ครับหน้าปราสาทมีไหอยู่1อันโอเคเนี่ยมันได้การ์ดได้ทองได้อะไรเงี้ยบางทีก็ค่อนข้างคุ้มนะฮะ หน้าปราสาทหันหลังกลับมาเจอกองทองอีกแล้วฮะ ต้องดูดีๆนะ เลาะซ้ายมาเรื่อยๆครับนี่ครับข้างซ้ายของปราสาท เลาะซ้ายหมายถึงว่าผมชิดซ้ายนะแต่ตอนนี้เราอยู่ฝั่งขวาแล้วฝั่งขวาของปราสาทครับนี่ เจออีกแล้วอีก1จุดครับเป็นการถ่าย ต้นไม้ เรียบร้อยจุดที่4โดนไล่อีกแล้วครับ ว่ายไปเรื่อยๆโดนไล่อีกแล้วถ้าใครตาไวๆเนี่ยว่ายหนีก็ไม่ต้องสู้นะหรือจริงๆโดนสู้ก็น่าจะกดออกเอาเนาะโอเคครับตรงด้านหน้าของจุดถ่ายรูปที่4เนี่ยตรงเนี้ยตอนนั้นเราไปถ่ายอยู่ด้านหลังนะฮะด้านหลังตรงนั้นอ่ะมันจะมีจุดถ่ายรูปใช่ไหม ลงมาตรงด้านหน้านิดนึงครับจะมีไหอยู่1จุดตรงนี้นะแล้วก็อีกจุดหนึ่งผมเห็นแล้วแต่ว่าเก็บไม่ได้เพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันไล่ผมนะฮะไอ้ตัวนั้นอ่ะ นี่ครับว่ายมาตรงด้านขวาก็มีอีก1จุดอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้เลยซ้ายขวาเลยนะซ้ายขวาของถ้าสมมติว่าเรานับตรงนี้เป็นด้านหน้าใช่ไหมมองเข้าไปเป็นด้านหน้ามีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับลองดูดีๆนะ ออกมาทางขวาอีกนิดนึงครับออกมาทางขวาจากจุดที่เจอไหเมื่อกี้ครับจะมีเงินอยู่ตรงนี้ หรือจุดสังเกตก็คือเป็น รูปปั้น แล้วก็ตรงนี้ครับจุดถ่ายรูปจุดที่5นะผมก็หาตั้งนานครับอยู่ตรง ทางน่าจะเป็นทางลงไปแมปต่อไปนะแมปที่อาจจะอัปเดตมาในอนาคตครับอยู่ตรงโขดหินนี่เองที่มันคล้ายๆกับทางลงนะ ครบ5จุดแล้วฮะจุดถ่ายรูปเนี่ยมันมาซ่อนอยู่ตรงนี้นะ มาต่อกันที่การหากล่องสมบัติครับกล่องสมบัติกล่องแรกเนี่ยผมเห็นอยู่แล้วนะเล็กๆตอนเรามาดูที่ รังแมงกะพรุนตรงนี้ครับ นี่นะเราว่ายเข้ามาได้เลยตอนแรกผมก็คิดว่าเอ้ยว่ายเข้ามาได้หรือเปล่า <laughs> คิดว่าเป็นแค่ฉากนะคิดว่าแบบ ว่ายเข้ามาไม่ได้เดี๋ยวมันตีเราอะไรอย่างนี้เปล่านะเราว่ายเข้ามาได้ครับนี่เก็บไปเลยมีไหด้วยนะแล้วก็กล่องนี้ โอเคมันก็จะมีหินให้ไปจุดต่อไปเนาะ จุดต่อมาคือตรงนี้ครับข้างบนปราสาทที่มีน้ำวนนะเงยหน้ามาสูงๆเลยครับมาซ่อนอยู่ในน้ำวนนี่เอง นี่ครับกล่องที่2กล่องที่3อันนี้ก็เห็นอยู่แล้วนะตอนที่หาไอ้เจ้า จุดถ่ายรูปนั่นแหละเห็นอยู่ตรงนี้1กล่องครับก็เลยรู้เลยนะ กล่องสุดท้ายอยู่ตรงนี้ครับข้างขวาของบันไดทางขึ้นปราสาทนะนี่เลย ทีนี้ก็ครบแล้วครับ Treasure Hunt อันที่1นะเดี๋ยวเราต้องหาอีก6อันแน่ Treasure Hunt อันที่2ครับคือเจ้าแมงกะพรุนตัวนี้นะมันจะมีตัวเล็กอยู่ตัวหนึ่งที่ว่ายอยู่ตรงพื้นเนาะ เรากดน้องไปครับแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือน้องจะเพิ่มจำนวนแต่ว่าเราต้องกดตัวเดิมให้ได้นะคล้ายๆกับเกม มองลูกบอลในถ้วยอะที่เวลาแบบสลับถ้วยแล้วเราต้องเดาให้ถูกว่า ลูกบอลอยู่ถ้วยไหนแก้วไหนอะไรเงี้ย นี่ผมว่ายตามเลย ซึ่งผมชอบเกมพวกนี้มากนะใครแบบตาลายๆอาจจะต้องแบบทำหลายครั้งหน่อยหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนี่ครับ ชิวๆเลย3ตัว ตอนแรกแบ่งจาก1เป็น3จาก3เป็น5นะ stage 2คือ5ครับ นี่เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูไปพร้อมผมเลยแล้วกันมองมุมสูง ไหนใครเดาผิดเดาถูก ลองแล้วอะไรเงี้ยเล่นยากเล่นง่ายก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ นี่ครับของผมชิวๆเลยผมรู้ทุกคนรู้ไหม ตัวนี้แน่นอนโอ้โหง่ายนะสำหรับผมนี่ง่ายๆเลยอุ๊ยคุณแจ็ค แจ็คเกอร์ซ่าซ่าขออภัยฮะเดี๋ยวขออัดคลิปก่อนนะ มาต่อครับจาก5เป็น7ครับ stage ที่3 7ตัวเลยนะต้องมองดีๆนะฮะ ผมว่ายากสุดเนี่ยตอนที่มันซ้อนกันตอนที่มันว่ายแบบ ซ้อนกันเลยอ่ะอันนั้นนะมองยากนะเพราะว่าสีหรือแบบ เอฟเฟกต์มันแทบจะกลืนกันไปเลยอ่ะเห็น2ตัวด้านล่างวะเนี่ย 3-4 ตัวด้านล่างเนี่ย มันกลืนกันไปเลยนะมองยากอยู่ แต่แน่นอนครับโอ้โหระดับผม พูดไปแล้วว่าชอบ puzzle แบบนี้ เรียบร้อยโอ้โหมีไม่มั่นใจแวบๆนิดนึงนะกลัวมันสลับที่กันตอนมันซ้อนกันแต่ว่าชิวๆครับ Treasure Hunt อันที่2 Treasure Hunt ที่3คือการหาปลา4ตัวนี้อีกแล้วนะ ซึ่งจริงๆมองดีๆเนี่ย เราสามารถ เข้าออกเข้าออกหมายถึงแบบรีให้น้องว่ายให้ดูได้นะเราก็มองจับไปทีละตัวเลย4รอบอะไรเงี้ยเราก็รู้เลย4ตัวแต่ถ้าใครขี้เกียจก็นี่ครับตัวแรกอยู่ตรงริมหน้าต่างนะหันซ้ายมานิดนึงตัวนี้จะเล็กๆหน่อยรีบๆหน่อยนะอยู่ตรง มันคืออะไรสาหร่าย ตัวที่3อ้อมมานิดนึงครับอยู่ตรงนี้ นี่ตัวนี้หาง่ายอยู่เพราะตัวมันใหญ่ กดไม่ได้เอา โอเค อึ๊บ ตัวสุดท้ายอยู่ด้านนอกนะ อ้าว อันนี้เหมือนจะบั๊กหรือเปล่า <laughs> เหมือนจะบั๊กนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมลองเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วตัวที่4อยู่ตรงนี้ครับซึ่งผมกดตัวที่4แล้วมันไม่ทันเวลามันก็เลยไปรีนะแล้วเมื่อกี้เราเลยเหมือนมันน่าจะบั๊กไม่ได้กดตัวที่4แต่มันอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วตัวที่4ก็ทำให้เรามาเจอไหด้วยนี่ไห1อัน นี่นะเรียบร้อยครับ เก็บไหก่อน โอเค อันนี้ก็จะเป็น Treasure Hunt อันที่3นะ เนี่ยของรางวัลมันคุ้มมากเลยนะใครยังไม่ทำรีบมาทำกันนะ Treasure Hunt อันที่4ครับตรงมาจากหน้าปราสาทเมื่อกี้นะตรงมาเลยครับเราจะเห็นอยู่ฝูงปลาอยู่สีขาวๆตรงนี้นะจริงๆมันคือจุดที่เราเกิดจุดที่เราเล่นเนื้อเรื่องจบอะแล้วเรามายืนอยู่ข้างล่างใช่ไหมก็เงยหน้าขึ้นมาข้างบนครับจะมีน้องปลาอยู่4ตัวเหมือนเดิมครับหาปลานะไล่จับ ปึ๊บแต่อันเนี้ยผมมองว่า2ตัวแรกเนี่ยง่ายอยู่นะมันตัวสีขาวใหญ่ๆเนี่ยเรามองเห็นเลยครับนี่หันมุมนี้ เราจะเอามุมนี้เป็นมุมแรกนะไปเลยครับ ตัวที่1 แล้วก็นี่ตัวที่2ใช่ไหม เดี๋ยวอันนี้ผมจะมันมีเรื่องของทิศทางด้วยมันอาจจะมองยากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะกลับไปจุดเริ่มต้นแล้วก็บอกทิศเอาเนาะ นี่ครับถ้าสมมติว่ากลับมามองมุมนี้โอ้ยไอตัวนั้นจะไล่ผมเราเจอ2ตัวนี้ซ้ายขวาใช่ไหมมันจะมีนี่ครับด้านล่างทางซ้ายนะจะมีอีก1ตัว อันนี้ตัวเล็กนิดนึงมองดีๆนะฮะ อยู่ตรงนี้เลย กลับมามุมเดิมนี่นะซ้ายขวาแล้วก็ซ้ายล่างไปแล้วใช่ไหม อันนี้นี้ปุ๊บ มันจะมีขวาบนครับหันขวาฟึบมาเลย ไอ้ใบบัวใหญ่ๆหน่อยมันจะมีนี่ขวาบนตัวสุดท้ายครับตัวสีดำ เฮ้ยกดไม่โดนโอเคเราเห็นหีบแวบๆแล้วนะ เรียบร้อยครับ Treasure Hunt อันที่4นะโอ้ย ติด โอ้ยติด ติดอะไร ติดอะไร ว่ายไม่ขึ้นโอ้ยขออภัยเรื่องมุมกล้องด้วยนะ <laughs> มันว่ายไม่ขึ้น โอเค นี่ครับแล้วเราก็เห็นไหอันนี้ด้วยครับตอนหาปลา1อันอันนี้ก็คุ้มค่านะเนี่ยได้การ์ด4ใบเลยนะฮะมีตรงนั้นอีก1เฮ้ย ไอกระแสน้ำมันพาเราไป โอเค อุ้ยได้หนังติ๊ก2อันด้วย แล้วเดี๋ยวเราก็มานี่ครับเก็บหีบ Treasure Hunt 5 6 7เนี่ยจะเป็นหีบอันนี้นะที่เราต้องตีนางเงือกครับนี่ โอเคอีกอันนึงอยู่ตรงแมงกะพรุนครับใครว่ายมาตรงนี้แล้วเงยหน้าสูงๆหน่อยเนี่ยน่าจะเห็นกันนะกล่องนี้เด่นพอสมควรครับ นี่เลยอยู่ตรงทางเข้านะด้านบน กล่องที่6แล้วก็กล่องที่7หันขวามานิดนึงครับว่ายสูงๆแล้วหันขวามามันจะอยู่ระหว่างรังแมงกะพรุนกับปราสาทที่มีน้ำวนเนาะอยู่ตรงกลางเลยเป็นใบบัวตรงนี้ไม่แน่ใจมันใช่ใบบัวหรือเปล่า โอเคการต่อสู้ของทั้ง3หีบเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะก็คือมี2ตัวซ้ายขวาแล้วก็ตัวตรงกลางเป็น Dark Wizard ดังนั้นผมจะตัดเอาแค่การต่อสู้เดียวแล้วกันเนาะนี่ครับจัดการ์ดไว้แล้วไง แล้วก็พัดไปครับ ก็ทำ damage จริงๆผมว่ามันก็ไม่ได้ยากนะ เพราะว่ามันไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นเนาะแล้วก็เลือดไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับนี่คอนฟิงโก้คุ้มๆไง จริงๆเนี่ยเราเดินไปเดินมาพยายาม ไม่โดน damage แล้วก็ตอดไปเรื่อยๆมันก็ชนะเองนะตีปกติก็ได้ครับ แล้ว Death Eater เราลงมาโดนกาเซียสเหลือเชื่อ นี่ตีปกติก็ได้นะพยายามเดินเยอะๆครับถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าตัวเองไม่อึดพออะไรเงี้ยเดินเยอะๆไม่ให้โดน damage จนตายอะไรเงี้ยเพราะว่าเดินมันเยอะอยู่แล้วนะ เรียบร้อยครับ เคลียร์หมดทุกกล่องแล้วนะ 7 กล่องครับ นี่ Treasure Hunt ทั้ง 7 อันเราครบเรียบร้อย มันก็จะมี 1 เลยก็คือกล่อง 4 กล่องแรกเนาะ กล่องฟ้าเล็กๆที่มีหิน 4 กล่องแรก นับเป็น 1 อัน อันที่ 2 จะเป็นการไล่จับแมงกะพรุนใช่ไหม อันที่ 3 4 จะเป็นไล่จับปลา 4 ตัว แล้วก็ 5 6 7 เป็นกล่องใหญ่ๆที่ต้องตีกับนางเงือกครับ ก็ครบ 7 อันแล้ว ถ่ายรูปก็ครบ 5 อันแล้วเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วคลิปนี้ผมรวมตู้ใหม่มาด้วยเลยละกันนะ เราจะมาสุ่มกันครับ ซึ่งกุญแจเนี่ยผมมีการันตีเหมาตู้ได้แน่นอนเนาะ แต่ว่าเราจะมาดูกันว่าผมจะเหมากี่ดอก ทองที่ 1 ออกตอนไหน ทองที่ 2 ออกตอนไหน ทองที่ 3 ออกตอนไหนนะ แพ็คนี่ก็ยังไม่ได้ซื้อเลยนะ ถ้าซื้อนี่ยอดทะลุ100แน่นอนกุญแจ ไม่ได้เปิดตู้ที่แล้วไง ใน ห้อง Common Room หรือห้องบ้านเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้ซื้อนะ ไอ้84 ดอกเนี่ย <laughs> รวยกุญแจจัดๆ ก็เลยอ่ะมาเปิดหน่อยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะได้เอาเงินเอาการ์ดไปใช้ในการลงแรงอะไรอย่างงี้ การอัปเกรดการ์ด มาครับ เปิดไปเลย 3 ดอกนะ ทีละ 3 ไปเลย ชิวๆ ปึ๊บได้เลย 3 ทอง มีใครเคยได้ตั้งแต่โลแรกไหม อยากจะรู้จริงๆ ปั๊บมาเป็นไร อุ้ย FCO ดีอยู่ ไปต่อครับ ปึ๊บมา เฮ้ย โอ้โห มันแกล้งนะ มันใกล้ๆ นิดเดียวเท่านั้นเอง ชุด โอเค ได้ XCO มาอีกหนึ่ง <laughs> ดีอยู่ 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 เนี่ยผมเอากุญแจมาเปิดเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันดองกุญแจเยอะเกินไปแล้วของมันไม่คุ้มไง เราเอาตังค์ไปใช้ เอาอะไรไปใช้ จะได้แบบอัปเกรดไปด้วย อัปเกรดตัวเองไปด้วย อัปเกรดสมุดไปด้วยเนาะ เรียบร้อยครับ กุญแจทอง อันนี้ต้องมาแล้ว ผมว่าถ้าดวงดีๆเนี่ย 12 ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว1 ใช่ ต้องมาแล้ว1 แต่ผมไม่มา อะไรกันครับเนี่ย ไปต่อ 15 เนี่ย นิดเดียว โอ้โห มันแกล้งเรานะ ไปต่อครับ อย่าหยุด อย่าหยุด อย่าหยุดตรง กำลังจะบอกว่าอย่าหยุดตรงพวกของทั่วไป พูดไม่ทัน ป๊าบเขาให้นกฮูก เอ้ย เอาชุด 21 นี่คือเกิน 1 ค่าเฉลี่ยแล้วนะ ค่าเฉลี่ยมันมี 3 อัน การันตี 60 ใช่ปะ แปลว่า 20 ดอกนี่ต้องมา 1 แล้วนะ อันนี้คือเราเกินค่าเฉลี่ยแล้วนะฮะ ไม่คุ้มแล้วนะ <laughs> เริ่มแย่นะ เริ่มแย่อันนี้ เริ่มแย่ละ โอเค มันต้องมาสักหนึ่งแหละ โอ้โห 20 เนี่ย หลัก 20 นี่ไม่มา1นี่แย่มาก โอเค อันนี้คือดวงไม่ดีครับ ดวงไม่ดีเลย อันแรกมานานมาก ใส่ไปเลยละกัน ป๊าไปอีกหนึ่งอัน มาเลยหรือเปล่า 2ทองซ้อน โอ้โห 2ทองจริงครับ กุญแจอ่ะ 2อัน <laughs> กุญแจทอง2อัน ปึ๊บมา 1ทอง ไม่ อันนี้ไม่นับเป็น1ทองนะ เรามีทองที่เป็นเหรียญด้วย อันนี้นับ2ทองฮะ ได้ไหม อันนี้ได้ไหม โอ้โห ของล่อยหลอลงไปเรื่อยๆ ป๊าบเขาให้ 33ว่าไง โอ้โห ไม่ใกล้เคียง ผมจำได้ว่าผมเคย ไม่ถึงหลัก4ป่ะ ตู้60 การันตี60อ่ะ ผมเคยไม่ถึงเลข4นะ เหมาตู้ อันนั้นจะใช้ดวงไปหมดแล้ว <laughs> ใช้ดวงไปหมดแล้วใช่ไหม โอ้โห โชว์ไป รอบ 40 ก่อน 40 มันไม่แบบ ไม่คิดจะเฉียดให้แล้วด้วยซ้ำอะนะ <laughs> ไม่ครับ ไม่ครับ ป๊าบ โอ้โห 42 ก็ยังไม่มา นี่เกินค่าเฉลี่ยอีกแล้วนะ เกินค่าเฉลี่ยอีกแล้วนะ ป๊าบเขาให้ โอ้ย อันแรกเราได้ตอน 24 ใช่ปะ อันที่2ต้องมาละ 24 คูณ 2 48 ต้องมาละ โอเค ค่าเฉลี่ยตู้นี้ไม่ใช่ 20 ฮะ 24 โอ้โห แล้วถ้าใครอยากได้ชุดนะ ก็คือยังไม่ได้ด้วยนะเนี่ย โอ้โห แต่ผมไม่ได้ใส่แฟชั่นขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นก็ เราตั้งใจเหมาตู้อยู่แล้ว ปึ๊บ เฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ย แล้วจบที่ 49 นะ อีก2ดอกไม่นับครับ เฮ้ย อันนี้ถือว่าดีมาก เป็นไง 2ทองติด <laughs> 2ทองติดท้ายตู้นี่มันเรียกว่าดวงดีป่าวะ แต่2ทองติดนะ เป็นไง 2ทองติดนะ ดวงมันก็ไม่ดี เอาไม่ใช่ ถูกแล้วแหละ มันไม่ดี โถ่เอ้ย ปกติเขาบอก เอ้ย ดวงมันก็ดี ไม่ใช่ อันนี้เราแบบ ดวงมันก็ไม่ดี เรียบร้อยครับ 49 เนี่ย ผมมองว่าไม่แย่เกินไป แต่ก็ไม่ดีนะ <laughs> ไม่เรียกว่าดวงดีเลยครับ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการหาจุดถ่ายรูปทั้ง 5 จุด แล้วก็กล่องสมบัติทั้ง 7 จุดนะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้มาหากันก็เป็นไกด์มาหากันได้นะ หวังว่าทุกคนจะหากันเจอแล้วก็ไม่งงไม่เมา น้ำไปกับผมนะ <laughs> พยายามจะให้มุมกล้องมันไม่หมุนเร็วมากแล้ว แต่ว่ามันเป็นในคอมนะฮะ แถมกาชากันมาอีกนิดนึง โอ้โห ดวงแย่มากๆ เกลือสุดๆ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามเหมือนกันด้วยนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้หมดเลยครับ แล้วคลิปในวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ